บัดนี้เป็นครั้งที่ 89 ประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ข้าพเจ้าพระสุรชัย ญาณวีโร จตุรงค์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่ศิลา หลวงปู่บุญเดช ตลอดจนทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย คุณครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์สืบต่อไป สาธุ สาธุ บทอัญเชิญเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัมภปานินังปูเรตวาปารมีสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัญจวัญเชนะมโหตุสัมภุปันทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัมภปานินังปูเรตวาปารมีสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัญจวัชเชนะมโหตุสัมภุปันทวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัมภปานินังปูเรตวาปารมีสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัญจวัชเชนะมโหตุสัมภุปันทวา บทมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปิระวันทุกสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสินทิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทาจโรกธาตุหิเทวตาเยปุอิเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนัง สุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิอายังโคภควาสังเกสุวิหารติกปิรวันตุกสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสินทิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัมเพเหวะอรหันเตหิทาจโรกธาตุหิเทวตาเยปุอิเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะยันนุนมยัมปิเยนะภควาเตนุมสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินมะภรวาปริโสสัมมัจฉิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสัมนิชัยเอวเมวสุนทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปรายสังคันติติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตตระภิกขโวธรรมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังกังสุสารติวเนตานิคเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัตเมชาเตจรันติสุทวิมราจุกุมตาสุทันตาสุโสนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตกมิสันติอปยายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino, kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha, satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
เสเทเทเทวานิกายาสเพนานันตวันนิโนนามันวายนังอาคันชุงเยจันเยทิสาสหะปาวุฒตาจิมะคีรังโอคะตินานัสสาสวังทะเขโมขตารังนาคังตังทังวะสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจัปุตตาปิอิทิมันโตสาสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสปติมนังสัสสะพมโรกานังมหาพมพิตติอุปนโตชุติมันโตปิสมากายโยยสัสเสโสเสถะอิสราอาภูปัญเยกสวัติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกเตสินเตเทเวสัพพรมเกมรเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสมัตยังเอถะคณะสัทธพัทธาราเกนมตมสุโวสมตปริวาเรธามาโวมุจิตถะคุจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปณินาตารมันจารังกุตวาเพระวังยถาภูสโกเมโคตนันโตชีวิตโกจทาโสปุจจุทาวติสกุโทอสยังวาเสตัญจะสัพพังพิญญายะวะวัคคิตวานจักขุมาตโตอามัตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมรเสนาปิกันตาเตวิชานัทภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโรมปิอิชยุงสเพวิชิตะสังฆามาปยติตายสัจโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ ต่อไปบทจุลชาตกรคาถา นะโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวนารายปรเมสวราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาภิรักขกาสมุนทาภูตากังคาจะสัมทชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยชัยคันคณตระนิสยนิรสัยยเสระสุเมรุราชปนารชีชัยชัยคัมภิรโสพินาเคนทนาคีปิสาจภูตการีชัยชัยทุนิมิตโรคีชัยชัยสิงคีสุทธาคณมุขชาชัยชัยรุณมุขสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุรคันทกังชัยชัยคัชคณตุรังคณสุกระภูชังคสีหาพยคทีปาชัยชัยรุณมุขยาตราชินเสนาริปุปุรสุนทิรติชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีทะเรสทาสุชัยยาชัยชัยธรณีสานติสทาชัยชัยมังกราระยาภวะเคชัยชัยวรุณยักเคชัยชัยรักเสสุรภูชเตชาชัยชัยพรหมเมทคณาชัยชัยราชาธิราชชยังชัยชัยปทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตังปัจเจกพุทธสาวกชัยชัยมเหสุรังพหโรหรินทเทวาชัยชัยพรหมสุรังโคชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรุปังโคจันทิมาระวิอินโทจาเวนตโยจากุเวโรวรุโนปีจาอัคคีวายโยจาปาชุนนโหกุมารโรทัตตรถโกอัทรสมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยเอสิโนสาวกาสัมเพชัยยราโมภวันตุโนชัยยธรรมโน จะ saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena jayatejena sotthī bhavantu no. Etena buddhatejena hotu no jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā, rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ, yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā, yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā, rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā, kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ. ต่อไป Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti ยเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุนตานีกโรติสัมเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุญชติอภิสเมติอภิสัมพุญชินตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุนตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุญชติอภิสเมติอภิสัมพุญชินตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุนตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธรรมโวจะภควาอัตถมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ ต่อไปพันเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาขเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภโรหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนมัจจุนาเพราะว่าการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตมะตันทิตังตังเวพันเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม ต่อไปธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดโทอันที่เขาทิ้งเสียแล้วอติเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กริงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ต่อไปเมตตายังกินจิและบทบูชาหลวงปู่ทวด ยังกินจิกุสรังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจารีปชายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามัตินังสมิชชันตุโว นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์เป็นผู้โชคดี ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้ สาธุสาธุ ต่อไปบทกรวดน้ำปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเร เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอันทรสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะภกรา สังโฆโหตุสมะโควะอาทายจะหิตายจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัทรชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ต่อไปบทอัญเชิญเทวดากลับและพระคาถาเข้าตัวเอง สัพเพพุทธา9จบ <coughs> Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้ามีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญ อีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ขอให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้ครอบครอง และผู้บูชาทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ สำหรับในการสวดในครั้งที่ 89 เป็นอันจบสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ดี สาธุ เจริญพร